ภาพรวมก็เหมือนจะดีนะ แต่ก็ ทุกวันหลังจากนี้จะมีแต่ข่าวที่มันตื่นเต้น ขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงพยายามหาเรื่องอื่นเข้ามากลบ แล้วก็จะมีเรื่องของอุบัติเหตุที่เสียชีวิตแบบเป็นกลุ่ม และเป็นการเสียชีวิตที่แบบว่าเป็น เรื่องที่มันไม่น่าเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของความประมาทแต่ว่าอุบัติเหตุเนี่ยน่าจะเป็นเอ่อวงการของเทวดาไม่โอเคอ่ะก็คือ คือตอนเนี้ยใครทำอะไรไม่ดีใครทำอะไรที่หมกเม็ดหรือว่าไม่สุจริตอ่ะก็เตรียมตัวไว้เลยใช่ ไอ้เรื่องที่เขาพูดมันคือสิ่งที่มันควรพูดตั้งแต่แรกไหม ใช่ทำไมปล่อยให้มันเนิ่นนานขนาดนี้แอบงงว่าตกลงเขาจะสร้างอะไร <laughs> ทำไมมันถึงนานขนาดนี้แต่ว่าไอ้เรื่องหลุมอุกกาบาตเนี่ยตรงนั้นน่ะยังแก้ไม่จบ จะมีเหตุอีกแต่ว่าเหตุ หลังจากนี้คงอาจจะไม่ใช่ถล่มแล้วแหละ แต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องของหลุมร่องช่องหรืออะไรที่มันตกลงมาแต่มันไม่ถล่มนะถ้าคำว่าถล่มของท่านเนี่ยก็คือคือปึ้งลงมาแบบนี้แต่เนี้ยตกคือบางชิ้นส่วนตก อ่า
แล้วมันจะเกิดอีกอะไร
แต่ท่านไม่ได้พูดแค่ไม่ได้พูดแค่ตกสะพานนี้สิพูดถึงรถไฟฟ้าสายใหม่ๆ
อืม เดือนสุดท้ายของปีนี้เป็นยังไงบ้างคะภาพรวมก่อน
อืม ค่ะ ภาพรวมก็เหมือนจะดีนะแต่ก็ ทุกวันหลังจากนี้จะมีแต่ข่าวที่มันตื่นเต้นขึ้นขึ้นลงลงขึ้นขึ้นลงลงพยายามหาเรื่องอื่นเข้ามากลบแล้วก็จะมีเรื่องของอุบัติเหตุที่เสียชีวิตแบบเป็นกลุ่มเพิ่มขึ้นอย่างเช่นสามคนสี่คนห้าคนแล้วเป็นการเสียชีวิตที่แบบว่าเป็น เรื่องที่มันไม่น่าเกิดขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของความประมาทแล้วก็จะเป็นลูกหรือหลานของผู้มีชื่อเสียงอะไรแบบนี้ อืม
นี่คือจะเกิดในทุกวงการเลยไหม
เออก็ก็มี ซะส่วนใหญ่แต่ว่าอุบัติเหตุเนี่ยน่าจะเป็นเอ่อวงการของเทวดาอ่ะอืม อืม
แล้ววงการบันเทิงนะคะมีอะไรแบบพีคๆอีกไหม
เออ เขาจะเงียบไปก่อนแล้วน่าจะเป็นหลังปีใหม่ถึงจะเริ่มกลับมาพีคอีกแล้วก็จะเป็นคนที่เป็นรายชื่อที่อยู่เบื้องหลังแล้วจะถูก ผุดผุดผุดขึ้นมาแต่ถามว่าจะเยอะเหมือนกับ ช่วงเดือนที่แล้วไหมเดือนพฤศจิกาก็คิดว่าไม่ไม่น่าจะโดนหนักเหมือนช่วงนั้น อืม
แล้วกลุ่มที่เข้าไปข้างในแล้วมีโอกาสจะได้ออกมาข้างนอกไหม
เออ ถ้าออกก็จะออกพร้อมกัน อ่าไม่ได้ออกแบบกระจายทีละคนทีละคนจะไม่หลุดทีละคนค่ะอืม
แล้วกลับมาแล้วเขาจะยังไงต่อไป
เกลับมาเงียบแป๊บหนึ่งแต่หลังจากนั้นเนี่ยอะไรที่ถูกยึดไปอ่ะจะได้คืนเกือบครึ่งแน่ อืม
จากจากเรื่องตรงเนี้ยค่ะหมอปลายดูท่าแล้วมันน่าจะไม่ได้จบง่ายๆ
ยังไม่จบง่ายๆค่ะน่าใช้เวลา สองถึงสาม ปีแต่ปัญหาก็คือเรายังจะรู้ข่าวอยู่ถึงตอนตอนที่มันจบหรือเปล่าเนี่ยแหละคือสิ่งสำคัญ
ก็คือเขาก็ยังยืนยันว่าเขาจะไม่ทิ้งใครไว้ข้างหลัง ถ้าเขาออกมาก็คือหยุดจัดหมด
เอ่อก่อนก่อนออกเนี่ยแหละเขาจะจัดทั้งหมดจริงๆอยู่ในนั้นนะถือว่าปลอดภัยนะ ใช่เพราะฉะนั้นเนี่ยช่วงเนี้ยเป็นช่วงที่ควรจะ จัดการแล้วก็หลายคนแล้วก็มีหลายบริษัทที่มันจะโผล่ขึ้นมาอีกอะสิที่เกี่ยวข้องกับตรงเนี้ยส่วนใหญ่นะโลโก้ทำไมสีแดงขึ้นมาเยอะมาก โดนแต่โลโก้สีแดงแดง
พวกค้าขายออนไลน์อะไรอย่างเงี้ย
เออมันมีออนไลน์ด้วยมันมีพวกเอ่อบำรุงผิวยาลดน้ำหนักแล้วก็มีพวก แชร์ลูกโซ่ที่จะมาอีกแล้วก็มีเรื่องของการที่มีการรับซื้อขายพวกของ ที่ซื้อมาจากต่างประเทศหรืออะไรแบบเนี้ยค่ะอย่างเช่นของหนีภาษีเป็นต้น ก็จะมีเรื่องพวกนี้
อันนี้คือดาราจะเกี่ยวข้องด้วย
เกี่ยว ใช่
หมอปลายขออนุญาตย้อนถามกลับไปสักนิดนึงค่ะมันเหมือนก่อนว่าคือก่อนหน้านี้เนาะเราก็จะเจอแต่ข่าวปกติแต่กลายเป็นเหมือนช่วงหลังๆมาเราจะเจอเป็นเหมือนเป็นธุรกิจที่เป็นแชร์ลูกโซ่ที่ถูกเหมือนแฉออกมาทีละ
ค่ะ
step ทีละ step แล้วเนี้ยก็หลากหลายบริษัทเลยอันนี้มันเป็นสาเหตุอะไรจากดวงเมืองหรือเปล่าคะหรือว่ามันมันมีการเปลี่ยนแปลงอะไรเกิดขึ้น
อืม มันก็มีมีเรื่องของดวงเมืองด้วยแล้วก็มีเรื่องของปีที่มันเกี่ยวข้องทำให้เรื่องพวกนี้กลับมาแต่ที่สำคัญก็คือเรื่องของการเปลี่ยนผบตร ไปมองว่าตรงเนี้ยสำคัญที่สุดใช่ อืม
เปลี่ยนแล้วมันดีขึ้นไหมคะ
เอ่อมองอย่างนี้คนธรรมดาที่ถูกโกงก็ถือว่าดีขึ้นเนาะใช่ค่ะเราก็ได้เห็นว่าอะไรมันมันมีความยุติธรรมเกิดขึ้นอันเนี้ยคือสิ่งที่เราก็น่าชื่นชมจ้ะ อืม
ในส่วนของสภาพเศรษฐกิจนะคะหมอปลายเพราะหลายคนก็ยังกังวลบางคนก็ยังแอบกลัวในเรื่องของโรคร้ายโรคภัยไข้เจ็บจะกลับมาอีกอะไรอย่างนี้เหมือนกัน
ค่ะ ก่อนที่โรคร้ายจะกลับมาเศรษฐกิจมันจะพังก่อนนะสิคะเพราะฉะนั้นเนี่ยระวังเรื่องของเศรษฐกิจเอ่อตั้งแต่เดือนมกราเนี่ยคนที่ซื้อของมาตุนเตรียมจะค้าขายเนี่ยจะไม่ดีเหมือนปีก่อนก่อนหน้านะคะอาจจะซบเซาแต่ว่าก็อาจจะไม่ซบเท่ากับช่วงโควิดมันอาจจะดีขึ้นบ้างอะไรเงี้ยแต่ว่ามันจะถึงช่วงที่มันเป็นคลื่นลูกใหญ่มาซัดในเรื่องของเศรษฐกิจและแล้วก็เป็นเศรษฐกิจโลกโดยเฉพาะเลย
อย่างตอนนี้หมอปลายเศรษฐกิจมันมีส่งผลมากๆเลยกับคนที่เขาแบบขายของตามตลาดเนาะมันจะแบบจากที่เคยขายดีๆกลายเป็นว่าตลาดเงียบไปเกือบแทบจะทุกตลาดเลย
ค่ะ อืม ใช่ก็ก็ต้องปรับตัวเพราะมันถึงยุคที่เจนตรงเนี้ยก็ไม่ทำกับข้าวแล้วการทำกับข้าวมันก็ยากแล้วใช่ไหมคะเราก็ต้องปรับบ้างจะเข้าเข้าแบบร้านสะดวกซื้ออย่างนี้บ่อยๆบางทีก็เดี๋ยวเป็นโรคไตตายกันไปก่อนเงี้ยทางตลาดก็ต้องปรับตัวนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
แต่แม่ค้าออนไลน์ก็มีข่าวเรื่องโกงกันก็เยอะ
เยอะแล้วก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะเจอเรื่องทัวร์ ไม่รู้แหละเป็นเป็นอะไรก็ไม่รู้แต่เป็นคนมีชื่อเสียงหรือเคยมีชื่อเสียงมาก่อนแล้วจัดทัวร์แล้วโกงทัวร์จะมีตรงนี้อีก
อืมคล้ายๆที่เคยเกิดขึ้นแล้ว
ใช่ค่ะแต่ปีเนี้ยจะขึ้นมาอีก
มูลค่าเยอะไหมคะ
อืม หลายทัวร์เลยช่วงปีใหม่อะ ใช่ อืม
เหมือนตอนนี้หลากหลายมันจะจะโดนหมดไปสมุนไปเยอะ
ถูกต้องอะค่ะมันเหมือนถูก คือเรื่องพวกเนี้ยมันอาจจะมีมานานแล้วแต่ว่าถูกขุดขึ้นมามันก็เลยเยอะแล้วเขาก็จะรีบล้างบางตรงเนี้ยจนถึงประมาณเดือนพฤษภาอะไรอย่างนี้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ตามดวงนะมันจะมีข่าวอะไรต่ออะไรขึ้นมาเยอะเต็มไปหมดเลยไม่โอเคอะก็คือ คือตอนเนี้ยใครทำอะไรไม่ดีใครทำอะไรที่หมกเม็ดหรือว่าไม่สุจริตอะก็เตรียมตัวไว้เลยใช่
ธุรกิจสีเทา
ธุรกิจสีเทาก็มีแต่เดี๋ยวน่าจะเป็นเรื่องหลังๆใช่
อืม
อืม
ก็ต้องระวังตัว
อ่าถ้าตีเรื่องธุรกิจสีเทาปุ๊บเนี่ยเตรียมตัวเลยในวงการเนี่ยมีหลายคนแน่นอนเป็นคู่คู่ด้วย
ก็คือดาราเหรอ
เป็นคู่คู่ด้วย
อืม
เออ
ก็คือพูดชื่อแล้วก็รู้จักเลย
ก็เยอะเลย ใช่หลายคนที่เห็นแบบอู้ฟู่กันเนี่ยแหละค่ะ ใช่
การอวดรวยเป็นเหตุสังเกตได้อันนี้คือเรื่องจริงไหมคะ
เรื่องจริงค่ะจริงๆเขาถึงบอกว่าเราทำอะไรเราใช้ชีวิตแต่พอดีดีกว่าอะไรที่มันมันเวอร์เกินคือเราซื้อซื้อของแบรนด์เนมอย่างหนึ่งอะกระเป๋าใบหนึ่งอะมันเท่ากับข้าวกี่จานเราใช้ชีวิตอยู่ได้กี่เดือนอะแต่คือแบบซื้อมากองเละเทะอันนี้มันก็มันก็สวนกับเศรษฐกิจเนาะก็ ที่จะพูดว่าไงดีอะคนไม่มีก็อยากมีมันก็มองมันก็กลายเป็นเป้าไง
อืม
อืม
อ่าแล้วอย่างในกรณีของอ่าแม่ค้าออนไลน์ที่ขายทองที่เพิ่งเข้าไปเนาะ
อ่า
เขาจะมีโอกาสได้ออกมาไหมคะหรือว่าก็คือของเขานั่นเรื่องน่าจะจบไปแล้วไม่ได้มีการต่อยอดอะไรแล้วหลังจากนี้
มีค่ะ มีนะแต่ว่าไม่ไม่ได้แบบว่าเรื่องใหญ่ขนาดเหมือนที่
ค่ะ
ผ่านมาแล้วก็ไม่ได้ใหญ่ พอที่จะมากลบในเรื่องของ เรื่องใหม่ๆใช่เพราะฉะนั้นเขาน่าจะอยู่ในนั้นเนี่ยสามถึงห้าปีขั้นต่ำนะ
อืม
ใช่ค่ะก็ก็แล้วแต่กระบวนการ
อย่างตอนนี้คุณอัจฉริยะเขาออกเหมือนแบบไปขุดคดีแตงโมขึ้นมา
อ่า
มันจะจบยังไงอะคดีเนี้ยค่ะคุณปอ
คืออันนี้เอาตรงๆไม่รู้ออกนะ คือ ไอ้เรื่องที่เขาขุดอ่ะมันคือสิ่งที่มันควรพูดตั้งแต่แรกไง
อ่า
ใช่ทำไมปล่อยให้มันเนิ่นนานขนาดนี้เออก็วนกลับมาว่า ยุคเนี้ยน่าจะได้เห็นความยุติธรรมที่แท้จริงอืมใช่
ก็เหมือนเมื่อเหมือนตอนที่หมอปลายพูดเมื่อช่วงต้นก็คือว่าเหมือนมันจะมีเรื่องอะไรที่เกิดขึ้นมาแล้วก็มามากบกบกบกันไป
ถูกต้องใช่ค่ะอืมคนคนคนโดนไม่คนทำก็กลายเป็นบริสุทธิ์อะไรแบบเนี้ยใช่ยุคก่อนๆนะยุคนี้ก็จะชัดเจน
แล้วเราจะได้รู้ความจริงไหมคะกับเรื่องนี้
เออ คิดว่ารู้นะถ้า ถ้าคุณอัจฉริยะยังสู้อยู่เพราะว่าคิดว่าไม่มีใครที่จะกล้าสู้ในเรื่องนี้ <laughs> ใช่
ทีนี้ในส่วนของวงการเนาะอย่างที่เมื่อกี้หมอปลายบอกไปก็คืออาจจะเป็นช่วงหลังมกราเนาะจะจะเริ่มจะเริ่มเป็นอันหนักของทางวงการบันเทิงแล้วมันจะหนักถึงขั้นไหนอะไรยังไง
ค่ะ ใช่ เออก็มีสอบสวนอะไรอย่างเงี้ยค่ะให้ปากคำก็ต้องไปรอกันว่าเป็นยังไงผลเป็นไงแต่ก็น่าจะสอบกันแบบข้ามวันข้ามคืนเงี้ยน่าจะมีเรื่องพวกนี้เยอะ
ก็คือดาราตกข่าวเข้าไปห้องสอบสวนเลยเหรอ
หลายคน
คือเหมือนคือเหมือนว่าปีหน้าดวง คนดังก็ยังยังจะพัวพันอยู่กับเรื่องพวกนี้
ยังมีเรื่องพวกนี้อยู่ใช่ค่ะใช่
แล้วแล้วในเรื่องดีล่ะครับหมอปลายที่แบบวงการบันเทิงจะแบบใครจะแต่งงานหรือจะอะไรอย่างเงี้ย
อืม เออ เรื่องแต่งงานอ่ะปีหน้าเขาก็ทยอยกันแต่น่าจะเป็นช่วงประมาณปลายปีซะมากกว่าตั้งแต่ตั้งแต่เดือนสิงหาเป็นต้นไปอ่ะช่วงนั้นงานแต่งงานเยอะแล้วก็ช่วงประมาณมีนาช่วงนั้นอ่ะโอเคอยู่แต่ว่าเออเราพูดเรื่องของข่าวดีเนาะข่าวดีมัน คนไม่ค่อยไม่ค่อยรู้สึกอะไรยังไงเท่าไหร่แต่ว่าข่าวร้ายอย่างเงี้ยเราก็จะระวังมากกว่าแต่ทีนี้สิ่งที่จะเห็นในเรื่องของข่าวดีก็คือ เราจะเห็นดาราข้างนอกเข้ามาตีตลาดบ้านเรา แต่ก่อนไม่ได้พูดว่าของเราออกไปข้างนอกเนาะตอนเนี้ยข้างนอกอาจจะเข้ามา แล้วก็ดาราไทยก็จะเริ่มมีปัญหาจ้ะ <laughs> เออเริ่มมีปัญหานะคะเพราะว่าถูกแทนที่
มีปัญหา อืม
จากตำแหน่งเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องของการใช้ภาษาเนี่ยดารานักแสดงเนี่ยต้อง ต้องให้คล่องแล้วก็อาชีพพิธีกรกับนักข่าวเนี่ยจะถูกแทนที่ซะเยอะก็ควรที่จะได้หลายๆภาษา ใช่ค่ะอืม
จะมีคู่รักดาราที่ทำให้เราแบบช็อกไหมแบบช็อกกับเรื่องบางอย่างอะไรอย่างเงี้ย
มี หลายคู่
ปีหน้า หลายคู่
คู่ใหญ่เนี่ย เราไปพูดนอนหนูไปเนอะแล้วก็อยู่ดีๆก็ เอ้ยไม่อยากพูดจ้ะ
ก็คือเดี๋ยวเดี๋ยวจะมี
มีค่ะมีมีแต่ว่าเขาจะพยายามทำให้ทุกอย่างมัน soft ก็คือจะยืดเวลาในการพูดออกไปมันก็จะเบาและใช่แต่ว่ามันก็จะมีคู่ที่แบบว่า เออ ยังไงดีอะเหมือนดารากับไฮโซ อะไรแบบเนี้ยที่จะมีปัญหากันอีก
อืม
อืม
น้องหนูก็คือที่เป็นข่าวอยู่ตอนนี้ใช่ไหมคะ
ไม่ไม่ใช่เดือนนี้เดือนที่แล้วเดือนที่แล้ว
อ่าอืม
แต่ว่า แก๊งนี้ก็นอนหนูเยอะเนาะ
อ่า
อ่าจ้ะ
ก็แล้วแต่วิจารณญาณ
ใช่จ้ะ
ในส่วนของวงการบันเทิงอาชีพที่หมอปลายเป็นนักข่าวแล้วกันอย่างเพราะอย่างล่าสุดมันก็มีลดพนักงานเนาะของของช่องดังด้วยหลากหลายช่องเลย
อืม ค่ะ อืม
เราจะไปในทิศทางไหนยังไงสำหรับวงการ
คือจะกลายมาเป็นช่องส่วนตัวกันซะเยอะมัน YouTube เยอะแล้วก็ต้องเป็นเอ่อการทำงานที่ใช้สองถึงสามภาษาเป็นหลักอย่างเงี้ยจะได้งานเยอะแล้วก็จะมีงานอีเวนต์มากกว่างานทางช่อง งานทางทีวีปีปีหน้าเนี่ยจะเห็นในเรื่องของการที่มัน drop ลงแบบชัดเจนเลยแล้วก็บางช่องอาจจะเงียบถึงปิดแต่ช่องนั้นอาจจะไม่ได้ทบกับกระทบกับนักแสดงสักเท่าไหร่อะไรแบบเนี้ยค่ะอืม
เหมือนอย่างในกรณีถ้าเกิดคนทำช่องตัวเองเนี่ยหมอปลายเหมือนอยากแนะนำว่าถ้าเกิด
อืม
เราสามารถใส่ซับไตเติลด้านล่างได้ให้คนเข้าใจก็คือมันก็ถือเป็น
ได้
ไม่มี
ใช่ค่ะใช่คือทำอะไรคือควรเป็นแบบสองภาษาถึงสามภาษาได้แล้วเพราะว่าคนคนข้างนอกเขาเข้ามาเขาต้องการที่จะมาตีคนไทยล้วนนี่แหละ
อืม
เออเพื่อให้แบบทำอะไรสมมติจ้างพิธีกรหนึ่งคนต้องได้เลยทีเดียวไม่ต้องมาจ้างล่ามจะเป็นลักษณะแบบนี้ค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะเอ่อพิธีกรนักแสดงนักข่าวนักแสดงเนี่ยก็เยอะแล้วเนาะช่วงนี้ค่ะอืมใช่
แล้วแบบมีแบบเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมีคนในวงการบันเทิงจะแบบ
เอ๊ะวันนี้ไม่ค่อยอยากพูดเนอะทักที่ไรมันงานใหญ่ทุกทีอยากบอกว่า
ใช่
คือให้เป็นตามธรรมชาติตามอายุตามความป่วยดีกว่าเพราะว่าปีหน้าเนี่ยชงแรงมากๆเออ
จะมีเป็นเคสช็อกไหมคะคือในกรณีที่ไม่ได้ไปตามธรรมชาติ
อืม
เหมือนเอออย่างอย่างอย่างเคส
แต่มันแบบ มีอุบัติเหตุหรืออะไรอย่างเงี้ย
จะมีเรื่องของรถชนหรืออุบัติเหตุที่กระทันหันอย่างเช่นเอ่อพาหนะท่านใช้คำว่าพาหนะพาหนะอันนี้รวมถึงเรือด้วยนะเจ็ตสกีเอยทะเลเอยอะไรอย่างเงี้ยอืม
ก็คือดาราดังด้วย
เอ่ออาจจะไม่ได้ดังขนาดนั้นแต่ว่าก็มีชื่อเสียงแล้วก็ยังหนุ่มอืม
เป็นผู้ชายจะเกิดในช่วงไหนครับปลายปีต้นปีกลางปีอะไรอย่างเงี้ย
ประมาณกลางปีจ้ะอืม
ทีนี้ขออนุญาตถามต่อหมอปลายกับ
อืม
เหตุการณ์ล่าสุดเนาะเป็นการสูญเสียอีกครั้งหนึ่งแล้วเราก็อยู่ในจุดเดิมๆด้วยสำหรับ
ค่ะ
สะพานถล่ม
อืม
เมื่อตรงนี้มันจะจบเมื่อไหร่หรือว่ามันจะต้องมีวนเหตุการณ์อย่างนี้วนซ้ำไปเรื่อยๆอีก
อันเนี้ยแอบงงว่าตกลงเขาจะสร้างอะไร <laughs> ทำไมมันถึงนานขนาดนี้แต่ว่าไอ้เรื่องหลุมอุกกาบาตเนี่ยตรงนั้นอ่ะยังแก้ไม่จบยังไงก็คือสามปีห้าปีเจ็ดปียังเห็นเรื่องของการก่อสร้างอยู่ใช่
งั้นก็แสดงว่ามันก็มีโอกาสกับการ
ที่จะมีเหตุอีกแต่ว่าเหตุหลังจากเนี้ยคงอาจจะไม่ใช่ถล่มแล้วแหละแต่ว่าน่าจะเป็นเรื่องของหลุมร่องช่องหรืออะไรที่มันตกลงมาแต่มันไม่ถล่มนะถ้าคำว่าถล่มของท่านเนี่ยก็คือคือปึ้งลงมาแบบนี้แต่เนี้ยตกคือบางชิ้นส่วนตก